จะมาสาม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาไม่อ้อเมื่อกี้เจออะไรนะ strawberry เนี่ยนะคะ ราคาถูกเนาะเขาขายแค่ตอนสิบโมงถึงเที่ยงเออก็เลยซื้อมาสั่ง
ราคาอยู่ที่วันสามร้อยห้าสิบเยนต่อหนึ่งแพ็ค
เออ สามร้อยห้าสิบเยน
ตอนแพ็ค
เนาะ
เราซื้อมาสามยี่ห้อนะคะอ่ายี่ห้อแรกอันนี้
มียี่ห้ออะไร
ยี่ห้ออะไรนะ
อะไร
มิโนริ มิโน
อะไรสักอย่าง
เออเออ
อะไรสักอย่างหนึ่ง
เออ
อันนี้
ของโทจิไอเนาะส่วนนี้ของอามาโอค่ะ
เออแล้วก็ อ่าแล้วก็เวลากินสตรอเบอรี่เราก็จะกินกับนมข้นนะคะ
แล้วเรามาลองกินว่าแต่ละยี่ห้อมันต่างกันยังไง
เอากินกันได้ก่อนเริ่ม
ไปอีกเลย
พี่จะลองชิมแบบยังไม่จิ้มก่อน
จิ้มก่อน โอเคโอเค
มาชิมแบบยังไม่จิ้ม
เออว่ะ
หวานจริงเหรอ
หวานแบบแต่ไม่หวานสุดอะหวานน้ำจืดๆนิดนึง
หวานจืดๆโอเคยี่ห้อแรกนะคะหวานจืดๆเป็นกินไหม
อืม อืม
ไม่ลงลงลง
เออเออแม่รู้
เกือบไปเกือบไป หวานแบบจืดๆใช่ค่ะเราจะจิ้มกับนมข้น
หวานมันจืดจืดจืด
อืม หวานจืดๆอะไร
อ่ะ ต่อไป อันนี้นะคะจะเป็นของโคจิไอโคจิไอเดี๋ยวเรามาชิมกันนะจ๊ะ
โคจิไอ มันจะลูกใหญ่ๆ กินแบบไม่จิ้ม
กินไม่เหมือนเนาะ
อืม อันนี้อร่อยกว่าเมื่อกี้
อืมอืมหวาน
อันนี้หวานอร่อยไม่เปรี้ยวเลย
หวานเปรี้ยว
อืม อันนี้เปรี้ยวๆเหมือนของเชียงใหม่เนาะ
ๆเออเออเออ
feel คนไทยน่าจะชอบอ่ะ
อันนี้อร่อย ยี่ห้อนี้โอเค
ผ่าน
โคจิไอผ่าน
ใช่ค่ะ
อืม ไหนไหนคือจีบี
ไม่ดีไม่ดี
ต่อไปค่ะ
อืม
ยี่ห้ออะไรนะคะน้องสอง
อามาโอนะคะ
อาเมา
ใช่ใช่ถามคนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นก็ชอบกินอามาโอ
แต่เราลองชิมว่ามันสมคำแนะนำไหม
ใช่
อืม
อืมรสชาติเปรี้ยวแต่เข้มข้นนะ
ใช่ใช่แต่ว่าเนื้อนุ่มเนื้อนุ่ม
เนื้อแน่น เออชอบ <laughs> ชอบอันเมื่อกี้มากกว่า
แน่นหรือนุ่ม
เนื้อนุ่มแต่ถ้าแต่ถ้าเราโหวตเราโหวตอันที่สอง
เออ
ใช่
บทอันที่สองขาสั่น
หนาว กินกับนมข้นนะคะ อืม ว่านมข้นอร่อย
ละเอียดมาก
ลองลอง เอ